สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ใบปอ รัตติยายกมือไหว้ขอโทษ หลังถูกโจมตีนำเพลงลิซ่ามาร้องเวอร์ชันซอยจุ เรียกว่าเป็นดราม่าขึ้นมาทันทีหลังนักร้องสาวใบปอ รัตติยา เจ้าของฉายาราชินีรถแห่นำเพลงลาลิซ่าของลิซ่าแบล็คพิงค์มาร้องใหม่ในเวอร์ชันซอยจุ จนเป็นกระแสต่อว่าขึ้นมาทันที หลังแฟนเพลงหลายคนไม่พอใจกับภาษาที่ร้องออกมา ทั้งยังมีความผิดเพี้ยนจนทำให้ความหมายถูกบิดเบือนไปจากเดิมล่าสุดใบปอ รัตติยาได้ออกมาขอโทษ โดยเป็นการอัดคลิปอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นผ่าน TikTok ส่วนตัวโดยบอกว่า ทันทีที่เกิดดราม่าตนก็ได้ลบคลิปดังกล่าวออกจาก YouTube แล้ว ที่ออกมาวันนี้อยากจะขอโทษต้นสังกัด วาย จี และขอโทษน้องลิซ่าที่นำเพลงของน้องลิซ่ามาร้อง จนเกิดประเด็นที่ไม่พอใจกัน ซึ่งจริงๆแล้วตนมีความชื่นชอบลิซ่าอยู่แล้วก็เลยนำมาร้อง แต่ถ้าจะให้ไปทำ cover เต้นยอมรับว่าเต้นไม่เป็น แต่ก็พอร้องได้เลยนำมาร้อง ซึ่งในท่อนที่ตนร้องนั้นมีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาเกาหลี ในเรื่องพื้นฐานของภาษาก็ยอมรับตรงๆว่าไม่มีอยู่แล้ว ยิ่งเป็นภาษาเกาหลีด้วยตรงนี้ก็ใช้ในการแปลเนื้อจาก Google แล้วก็ท่องฟังในการร้อง การร้องออกมาก็อาจจะผิดเพี้ยนไป เลยทำให้หลายท่านไม่พอใจ ก็อยากจะขอโทษไปยังค่ายต้นสังกัดและตัวน้องลิซ่าด้วย ยืนยันไม่มีเจตนาที่ไม่ดีจะทำให้เพลงเสียหาย เพราะความชื่นชอบเลยทำเพลงนี้ออกมาท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ